ถ้าเราทำสมถะคือมุ่งให้สงบแต่ทำวิปัสนาเนี่ยไม่ได้มุ่งให้สงบแต่มุ่งให้รู้ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นอะไรกำลังตั้งอยู่และอะไรก็ดับไปเพราะนั้นในวิปัสนาเนี่ยต้องการเอาใจรักเป็นอารมณ์แต่ว่าการใจรักเนี่ยมีถึงสี่ชั้นใช่ไหมครับชั้นกายชั้นเวทนาชั้นจิตและชั้นอารมณ์ถ้าเราศึกษาไตารักษ ในระดับแค่กายก็เป็นสมถะระดับเวทนาก็ยังเป็นสมถะอยู่แต่พอแ่ละขึ้นระดับจิตระดับอารมณ์เริ่มเป็นวิปัสนาเพราะนั้นสมถะวิปัสนาเนี่ยทำร่วมกันโดยตลอดใครบอกว่าคุณทําแต่สมถะไม่ทําวิปัสนาเพราะนั้นพูดไม่ถูกนะครับเพราะสมถะมันมีสองอย่างหนึ่งสมถะแบบพุทธกับสมถะแบบพรามสมถะแบบพุทธหมายถึงว่ามันเอื้อต่อวิปัสนาตามลาดับเช่นเอากายกับเวทนา เป็นอารมณ์อันนี้เป็นสมระแถ้าเอาจิตกับอารมณ์เป็นนิมิตเป็นวิปัสสนาอันนี้ต่างเกื้อหนุนกันนะครับบางครั้งเราเอากายเป็นนิมิตบางครั้งเอาใจเป็นนิมิตบางครั้งเอารูปเป็นนิมิตบางครั้งเป็นอนามเพราะฉะนั้นสติปัฏฐานสี่ในกายกับเวทนาเป็นรูปนะจิตกับอารมณ์เป็นนามนะหรือบางครั้งเป็นนามมารูป ไอ้รู้เนี่ยมันเป็นนามล้วนๆแต่ตัวจิตกับตัวอารมณ์เนี่ยบางครั้งเป็นนามล้วนๆครั้งก็เป็นนามรูปนะครับเพราะมาตามรู้กายกับเวทนาเป็นรูปนามเพราะฉะนั้นเราจะต้องเห็นความสัมพันธ์ระหว่างสมถะวิปัสนาลูกับนามรูปนามหรือรูปล้วนๆและนามล้วนๆเพราะฉะนั้นเราในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติในระดับเป็นนั้นเราก็ต้องดู ทั้งสองอย่างให้ละเอียดอารมณ์รูปนามแต่ถ้าหากว่าเราทําเพลินๆไปวันวันวันโดยที่ไม่เห็นความแตกต่างแล้วเนี่ยพอเราไปนําเสนอไปบอกให้ผู้อื่นเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะบอกได้ชัดเจนว่าอะไรไปเออทาไปเหอะเดี๋ยวมันรู้เองไอ้คนมันยังไม่คนปัจจุบันมีเหตุผลนะครับไอ้การที่จะรับอะไรไปทําสักอย่างมันต้องรู้ชัดๆลงไปว่าอะไรมันเป็นอะไรถ้าหากว่าคนมีศรัทธา ก็ทาไปสักพักพอมันไม่เกิดปัญญาที่จะมารู้เข้าใจเรื่องเดียวมันก็เลิกนะครับแต่ถ้าหากว่าเราเชี่ยเห็นอะไรเป็นอะไรปับ๊บมันก็ค่อยทําความเข้าใจไปค่อยๆทําไปแล้วค่อยๆเห็นปรากฏเห็นผลปรากฏไปตามลำดับมันก็จะมีศรัทธาเกิดขึ้นให้มันจะเกิดปัญญาก่อนคือค่อยเห็นว่าอะไรเป็นอะไรปฏิบัติวิปัสนาหมายถึงว่าเอาทั้งเบื้องต้นเอารูปนามเป็นอารมณ์พอค่อยสู่วิปัสนาระดับสอง คือเอาตัวรู้เป็นอารมณ์ซึ่งเราใช้กายใช้เวทนาเป็นเครื่องมือนะเป็นที่ตั้งความรู้สึกเพราะมันง่ายดีเรื่องหนักเรื่องเบาเนี่ยก็ยังเป็นสมถะอยู่ใช่ไหมแต่การรู้สึกปรับหนักเบาเข้าไปสู่หนักเบาของกายไปเห็นความหนักเบาของจิตแล้วสามารถแยกหนักเบาออกจากจิตให้เหลือตัวรู้ล้วนๆมันเข้าสู่อารมณ์มิปัสนา ซึ่งตรงนี้ค่อยทําความเข้าใจไปทําไปทาความเข้าใจไปลักษณะสติแบบนี้เขาเรียกสติสโพุชงไม่ใช่สติปัฏฐานละถ้าเราแยกเห็นไปนอย่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เราจะอยู่ปฏิบัติอยู่ในระดับสติปัฏฐานคือสติแบบเป็นรูปเป็นนามคือในระดับสมถะแต่พอสติสโพุชงเนี่ยมันจะนําไปสู่ธรรมวิจยะธรรมวิจยะคือแยกให้เห็นสภาวะอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนามอะไรเป็นนามรูปอะไรเป็นนามล้วนๆอะไรเป็นรูปล้วนๆ แล้วนามรูปเนี่ยมันยังอยู่ในกฎของอนิจจังทุกขังหน้าตาอยู่พอมาดาูรูปนามเป็นมาดูนามรูปคือดูความคิดดูอารมณ์เป็นมันก็จะแยกตัวอารมณ์ตัวตัวอารมณ์ออกตัวรู้ออกจากตัวรู้ตัวคิดออกจากตัวรู้มันก็จะกลายเป็นตัววิปัสนาลนล้วนตรงนั้นเราธรรมวิจยะเราจะแยกให้เห็นถึงนามรูปรูปนามเนี่ยจก,กันแยกความคิดกับความรู้สึกออกจากกัน แยกกายกับเวทนาหเห็นชัดว่าอะไรเป็นกายอะไรเป็นเวทนานะกายกับเวทนาเป็นความรู้สึกทางกายจิตกับอารมณ์เป็นความรู้สึกทางจิตนะเมื่อเราปฏิบัติไปเดินจงกรมไปสังเกตไปสร้างจังหวะไปสังเกตไปศึกษาไปรอบแล้วรอบเล่าส้ํงไปส้่มามันก็จะเกิดทักษะเกิดความชำนิชนานาญถ้าปฏิบัติอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็จะเห็นความก้าวหน้าไปแต่ละวันแต่ละวันไป แต่เราแยกอะไรไม่ชัดเนี่ยแต่ละวันก็ผ่านไปได้ความสงบนิดๆหน่อยๆห้าวันเจ็ดวันได้อารมณ์เซนนิดหนึ่งรู้สึกเบาสบายเนี่ยมันไม่คุ้มกันนะครับปฏิบัติตั้งนานแต่ได้อารมณ์นิดเดียวปั๊บมันก็หายไปลวมันไม่คุ้มกันเพราะนั้นอย่างน้อยเราสามารถสัมผัสปีติได้ทุกวันยิ่งดีเลยรู้สึกเบาสบายป,ปลอดโปร่งแล้วความคิดอารมณ์ต่างๆที่มันเคยวุ่นวายเคยสับสนเคยง่วง เงาเขานอมันเบาไปบางไปรู้สึกถึงความปร่งเบาสบายนะครับเพราะฉะนั้นงานนี้มันเป็นงานศึกษาและพิสูจน์เราจะต้องทำแบบวิปัสนา,าที่มีสติสัมโพชงและธรรมวิจยะสัมโพชงเป็นเป็นตัวฐานเบืนน้องต้นถ้าทำได้ถูกต้องความเบาที่เรียกปีติแล้วทำให้เกิดความขยันอยากจะทำเรื่อยๆเป็น วิริยะสัมพชฌงคความเบาปรงสบายตามมาเป็นปีติสัมโพชฌงก็ตามมาปัส,สถิความสงบจิตความอิ่มเอิบจิตใจความสุขสงบจิตใจมันก็ตามมาเองแต่ความตั้งมั่นของอารมณ์ความปล่อยวางในอารมณ์ที่มากระทบได้ง่ายมันก็ตามมาเองอันนี้เป็นองค์ของพูพชงคครับดังนั้นในในเบื้องต้นเนี่ยผมอยากจะตอบย้ำในช่วงนี้ ช่วงสิบวันแรกตอกย้ำลับไปกลับมาเรื่องอารมณ์เหล่านี้จูงกวท่านทั้งหลายจะคุ้นแล้วก็สัมผัสได้จริงๆแล้วก็เห็นสภาวะนี้ได้โดยัวเองจริงๆไม่ใช่มาเป็นสภาวะที่นึกตามที่ผมพูดนะครับแต่สภาวะที่ท่านไปทําแล้วสัมผัสได้ด้วยใจตนเองจริงๆไม่ใช่เป็นความจําแต่เป็นความรู้ที่เกิดจากโดยที่ท่านได้พิสูจน์ตัวเองผมเห็นนักปฏิบัติของเราปฏิบัติห้าปีสิบปีอารมณ์ไม่เปลี่ยนแปลงเบื่อเบื่ออยากอยากอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง แล้วทำท่าจะาไปติดออกไปข้างนอกเตลิดเปิดเปลงไปงทั้งทั้งที่ปฏิบัติยิ่งนานมันน่าจะดียิ่งดีขึ้นนะครับแต่ยิ่งนานยิ่งยิ่งแย่ลงเนี่ยผมว่ามันไม่ถูกละครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมา,ามาศึกษาเริ่มต้นศึกษากันให้ถูกต้องอันไหนที่ศึกษาดีแล้วก็โอเคเก็บไว,ว้เป็นต้นทุนอันไหนที่มันมันไม่ถูกเราก็มาปรับอีกนิดนึงนะครับ เพราะนั้นอย่าอย่าก,กลัวต่อการปรับเพราะเราจะต้องการเปลี่ยนตัวตัวใจร,รักที่มันเป็นกฎกติกาของรูปทั้งหลายเนี่ยให้มันจํากัดอยู่แค่รูปจริงๆนะครับแต่ถ้าเราไม่มีปรสนาเข้าไปแยกไอ้ตัวใจร,รักของรูปมันจะเข้าไปสู่เป็นใจร,รักของนามไอ้ใจรักของนามนี่เองมันจะก่อให้เกิดพอใจไม่พอใจไม่ชอบใจขึ้นมาเปลี่ยนเป็น ต่ลักของนามละแต่ถ้าเราศึกษาใจรักษคงวัดให้ลูกไม่ให้ไปดูไม่ให้ไปครปอบงำถึงนามตัวนามที่ปรากฏเป็นตัวรู้มันก็จะเป็นไตรสิขานะครับตรสิขาส่วนมันจะเป็นอย่างไรนี่ลายละเอียดตรงนี้ผมจะได้ลงลึกในวันต่อไปเ,อเรื่องนี้จึงอยากจะให้ลอง,ลองพิจารณาตาม ครับพอเราเดินนานเท่าไหร่ก็ได้โดยที่ไม่รู้สึกเกร็งรู้สึกไม่รู้สึกเหนื่อยไม่รู้สึกเครียดไม่รู้สึกเบื่อไม่รู้สึกล้าอันนั้นหมายความว่ามันถูกต้องแล้วเพราะมีการปรับเปลี่ยนทดสอบหนักทดสอบเบาทดสอบผ่อนคลายหาวิธีแก้ไขเรื่อยๆส่วนใหญ่พอเราทําไปเต็มที่สามชั่วโมงห้าชั่วโมงล้าแล้วอยากหย่าพักแล้วไปคิดเรื่องอื่นละ นั่นแสดงว่าทับทำผิดมาตลอดอ่ะถ้าทำมันทำถูกแล้วมันจะไม่ล้ามันจะไม่เหนื่อยมันจะไม่เบื่อเพราะฉะนั้นถ้ามีผลว่าไหนวิผลเบื่อล้าเซ็งะหมายความว่าทำผิดมาตลอดเราจะต้องตั้งท่าแก้ไขใหม่เรื่อยไปทุกวันทุกวันทุกวันมันจะต้องมีถูกขึ้นมาวันหนึ่งแหละเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งละเอียดประณีตสุขุมมันจะต้องใช้สติปัญญาจริงๆเราจะเอาตามความอยากตามศรัทธาเก่าๆเน้น ผมว่ารับรองเหมือนเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรได้ชื่อว่าปฏิบัติก็จริงแต่ว่าไม่เห็นความก้าวหน้าไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเราก็เสียเวลาเหนื่อยเปล่านะครับผมไม่อยากให่เป็นอย่างนั้นอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงของของ,ของแต่ละท่านเนี่ยสามารถสัมผัสต่อการเปลี่ยนแปลงจริงๆเพราะต่อไปเราจะต้องเป็นครูอาจารย์คนหนึ่งแนะนําเพื่อนเพราะว่าเรามีอายุพรรษา,ามากขึ้นคนที่มา บค่าสมาคมรู้จักเราก็เข้าใจว่าเออเราบวชปฏิบัติมานานคงจะรู้อะไรดีๆคงจะแนะนําเราได้เอาพอไปถามแล้วแนะนําไม่เป็นโลเป็นภายแนะนําอะไรไม่เข้าใจสับสน่าแสดงว่าสิ่งที่ท่านทํามาไม่ถูกถ้าท่าถ้าท่านเข้าใจถูกทําถูกมันจะต้องบอกกันได้สิเพราะว่ามันพิสูจน์ได้คําสอนพระุทธเจ้าไม่ใช่ลึงลับอะไรแต่เป็นเรื่องที่ต้องการรายละเอียดครับ เพราะนั้นใครรู้สึกว่ามันมันเป็นอย่างนั้นก็ต้องปรับแก้ใหม่นะถึงแม้ว่าเป็นเรื่องนมามธรรมเป็นปะจะตังรู้ใครรู้มันก็จริงนะครับแต่นี่ไงบทพิสูจน์คือมันอยู่ที่การแสดงออกการชี้นําการแบ่งปันแต่ถ้าเราเราจะไปติดสมถะเพียงอย่างเดียวก็เสียเวลาเพราะสมถะปฏิบัติไม่ยากครับแต่ว่าเราจะไปเสียเวลากับมันทาไมไม่คุ้มกันสมถะที่เป็นไม่ใช่แบบพูดนะแต่สมถะไว่เป็น,เป,นเป็นแบบพูดคือเป็นสมถะ ที่ต้องทําตลอดเวลาคู่กับวิปัสนาอย่างที่กล่าวเมื่อกี้ว่าอารมณ์ที่เราตามรู้กายกับเวทนาเป็นสมถะพอไปตามรู้จิตกับอารมณ์เป็นวิปัสนาแล้วเวลาจับตัวรู้ได้ชัดขึ้นชัดขึ้น,นวิปัสนาก็เปลี่ยนเป็นปรมัตา์ปรมัตา์หมายถึงความรู้สึกตัวมันชัดของมันเองโดยที่ไม่ต้องไปเติมไปแต่งไปอะไรมันแต่มันชัดแต่ชัดแบบเป็นตัวของมันเองนะไม่ชัดไม่ใช่ว่าเพ่ง ไม่ใช่ตอนไหนที่ไม่ได้ปฏิบัติแต่ความชัดก็หายไปตรงไหนปฏิบัติความชัดก็ปรากฏอันนี้ไม่ใช่นะครับถ้าเป็นปรมัตแล้วไม่ว่าเราจะปฏิบัติในรูปแบบหรือนอกรูปแบบความรู้สึกตัวชัดอยู่เสมอนั้นปรมัตปรากฏละนะทีนี้เราจะทำไงให้มันชัดอยู่เสมอนั้นหมายความว่าจะอาศัยการดอกย้ำซ้ำทำซ้ำในการทำอยู่นั้นจนเปน็นนิสัยนะครับจะมีนิสัย Mr. Man, unfortunately, you are only one. <laughs> I feel tired sometimes. Uh, okay, I, I try, I try to share about this for you. We talk about uh, how to develop the energy of mindfulness to be stronger and stronger. How to transform the law of nature. When it, we mention about the law, we talk about the changing, suffering, and non-self. Changing or impermanent, the same thing. Suffering or imperfectness, suffering or difficulty, suffering or hard, and suffering and unhappy, the same meaning we call it suffering. Non-self maybe we call a soullessness, soulless, soullessness or non-self, non-being, non-abiding, yeah, or non-substantial, you we can recall we anatta. Anisham, dukham, anatta, changing, suffering, and non-self, the same meaning. How to aware of that? When you step down, touch the floor, you feel heavy, okay? When you lift up your feet, you feel light. That's the law of nature. So how you... Aware of such a heavy and light, heavy, lightly and heavy, lightly all the time. Don't attach it and at the same time don't ignore that. Just observe it. Aware of that all the time. Until you are, uh, you observe, become more experienced, more skillful, become your, uh, auto feeling. Yeah. So that you try to leave peace, keep repetition of the practice, don't lazy, I try to practice and practice again. Like uh, the monitor, they move on the time, monitor, when you uh, turn on the bottom monitor move and generate the light, when generate stop and the light are off by auto, the same thing w h e n you a r e a w a r o of your b o d i l y movement or the light, mental or ห l i g h t งสว่างจะเกิดขึ้นในจิตใจโดยธรรมชดังนั้นเมื่อเราเข้าใจลักษณะอนี้ไปทุกวันทุกวันแล้วเรารู้สึกถึงความก้าวหน้าของการปฏิบัติวันนี้รู้สึกทุกวันไม่ใช่เฉพาะวันนี้วันนี้ดีวันนี้ไม่ดีนแสดงว่าเราไม่เข้าใจกฎของมันถ้าเราเข้าใจกฎของมัน เราบวกห้าห้าบวกห้าเป็นสิบมันก็ต้องเป็นสิบได้ทุกเวลาแหละจะบวกท่าไหนมันก็เป็นสิบนั่นหมายความมันถูกในวันนี้บวกห้าบวกห้าเป็นสิบสองพรุ่งนี้ห้าบวกห้าเป็นสิบเมื่อวันนี้ห้าบวกห้าเป็นสิบแปดอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ละมันหมายความว่าบางวันบวกผิดบางวันบวกถูกเือวันนี้ได้อารมณ์วันนี้ไม่ได้อารมณ์นี่แสดงว่าไม่แยบคายในการทำนะถ้าหากว่ามันมีผลออกมาเหมือนกันการทำก็ต้องเป็นลักษณะกฎอันเดียวกัน คือวันนี้ทําแล้วมันเบาพุ่งนี้ทําแบบเดียวกันมันก็เบาแบบเดียวกันแหละถ้าทําถูกนะวันนี้ทําแล้วรู้สึกเบาวันพุ่งนี้ทาแล้วทำไมมันหนักมันแสดงว่าวันนี้ที่มันหนักแสดงว่าทําผิดตลอดละก็ต้องแก้กับแก้จนสามารถที่จะให้มันผลออกมาแบบเดียวกันทุกวันคือผลในทางที่เป็นบวกนะมันเลขว่าเมื่อห้าบวกห้ามันจะเป็นสิบไม่ไปบวกที่ไหนก็สิบบวกวันไหนก็สิบบวกเวลาไหนมันก็สิบมื่อไหร่ ไม่ใช่บวกเวลาหนึ่งเป็นอีกอย่างหนึ่งบวกเวลาหนึ่งเป็นอีกอไม่ใช่นะครับอารมณ์กรรมาฐานเหมือนกันถ้ามันถูกต้องแล้วอย่าปฏิบัติตอนไหนมันก็ได้ผลออกมาเหมือนกันนะถ้าเป็นวิปัสสนาดังนั้นเวลาเรามานั่งปฏิบัติเนี่ยเราต้องการประสบการณ์ที่มันชัดเจนแต่เวลาเราจะรู้ออกจากที่นี่ไปเข้าห้องน้ําไปตักข้าวไปหลับไปนอนไปแล้วก็ตามความรู้สึกตัวที่เราทนํนณที่นี้มันก็ยังติดตามเราไปอยู่ทุกหนที่แห่ง ไม่ใช่ขณะที่ทำนี่เราจำได้ดีพะลุกไปลืมแล้วนี่แสดงว่าไม่ใช่ละแสดงว่าสติสมาธิแบบนั้นมันมันเป็นลักษณะของสมถะพอหยู่ทำแล้วหายเลยอันนี้เป็นสมถะแต่ถ้ามันเป็นวิปัสนาแล้วแม้เราอยู่ทำแล้วมันก็ยังทำงานได้อยู่นะครับทำงานได้อยู่อันนั้นก็อยากจะให้ศึกษาโดยแยบคายการลุกการนั่งการย่างการเดิน เป็นเรื่องธรรมดาสําหรับคนทั่วไปไม่ต้องรู้อะไรก็ได้เขาบอกเป็นธรรมดาแต่สําหรับผู้ปฏิบัติวิปัสสนาจะไม่ไม่ใช่ธรรมดาเถ้าะคนคนหนึ่งถ้าจะพ่อรูปเนี่ยมันจะมายืนเดินนั่งนอนมาพูดมาคิดมาได้ยินมาสัมผัสอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันก็เหมือนท่อนไม้ท่อนหนึ่งแต่เพราะทาไมมันจึงยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทําพูดคิดได้ก็เพราะมันมีอีกตัวหนึ่งเรียกว่านามเข้ามา เพราะนั้นการเคลื่อนไหวของรูกก็คือการเคลื่อนไหวของนาม <c oughs> การเคลื่อนไหวของนม้มกการเคลื่อนไหวของลูกเพราะฉะนั้นในสูตรของพ่อเทียนว่าดูกายเห็นจิตนะครับดูคิดเห็นธรรมดูกรรมเห็นปรมัตุอริสัทินิพานนี่ให้นก็ปลูกเป็นคําช่วงสั้นๆเราอยากจะดูจิตก็ดูกายให้ชัดนะพอเราดูกายมันก็เห็นจิตนะพอไปเห็นจิตไปเห็นความคิดอ,อ๋อเห็นธรรมละเห็นสภาวะธรรมเกิดดับตลอดเวลา ถ้าความคิดเก่าไม่เกิดความคิดใหม่ความคิดเก่าไม่ดับความคิดใหม่ก็เกิดไม่ได้ความนั่งเก่าไม่เกิดนั่งใหม่ก็ไม่ปรากฏลักษณะอย่างนี้ถ้าเราไม่นะฮะดูอาการเกิดดับลักษณะหยาบๆอย่างนี้ก่อนการที่จะไปสัมผัสการเกิดดับขั้นลยยะเอียดก็เป็นไปไม่ได้อีก <c oughs> เพราะฉะนั้นในช่วงภาคปฏิบัติ เที่ยวนี้นะครับในช่วงส <c oughs> ิบวันแรกเนี่ยผมจะตอกย้ำเรื่องนี้จนกระทั่งว่าทุกคนจะต้องเข้าใจได้นะแต่ว่าเว้นแต่บางคนเกิดอคติไม่มีศรัทธาไม่เลื่อมใสไม่เชื่อฟัง <c oughs> ไม่อยากทำด้วยอะไรนี้ก็ก็ไม่สามารถประกันผลได้นะครับแต่ถ้าเราไหนไหนมาแล้วมาเพื่อการศึกษามาเพื่อการทำความเข้าใจจะต้องมีความรักความคารพในการกระทามันก็จะเห็นผลชัดเจน ั้นเวลาแยกไปทําใครทํามันผมก็ไม่ได้ไปตามรบกวนนะปล่อยให้เป็นสิทธิของแต่ละท่านที่จะรับผิดชอบตนเองแต่ใน,นช่วงเช้าช่วงเย็น,นเมื่อประมามารวมกันแล้วผมนําเสนอประเด็นแล้วก็ท่านไปปฏิบัติมาทั้งวันนะท่านจะต้องมีประเด็นต้องถามแล้วนะสิ่งที่ทําไปเนี่ยสิ่งไหนเข้าใจสิ่งไหนเข้าใจทําแล้วมันไม่เป็นอย่างนี้เพราะอะไร เพราะนั้นถ้าเป็นไปได้ท่านไม่กล้าถามเองก็ท่านเขียนเป็นโน้ตมาให้ผมในแต่ละวันเพราะแต่ละคนมีปากกามีกระดาษอยู่แล้วนะเขียนเป็นโน้ตส,สั้นๆมานมะาถ้าไม่ถ้าเกงว่ามาเนี่ยมันลืมประเด็นที่จะถามต,ตอนที่ปฏิบัติอยู่มันสงสัยว่าเอ๊ะไปยังก็จดเอาไว้ก็ได้ครับเพื่อความก้า,าวหน้าของการปฏิบัติเราจะต้องเป็นการเรียนรู้เป็นกระบวนการมีมีทั้งสุคือฟังจิ พิจารณาปุการซักไซไล่เดียงแต่ถามลิเมื่อถามเข้าใจแล้วต้องต้องนำไปจดจำนำไปปฏิบัตินะสุจีปุรินะก,กฎกติกาของการเรียนรู้ไม่ว่าส่วนที่เป็นรูปธรรมนามาทมนะครับเพราะฉะนั้นมาเที่ยวนี้ผมคิดว่าเราได้สปะยะดีทุกอย่างตามที่เราได้บอกกันไม่ว่าเรื่องอาหารสถานที่ เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคแล้วก็บรากาศก็เงียบนะครับไม่มีอะไรรบกวนแล้วก็ชาวบ้านญาติโยมก็ตามมาบริการอย่างดีเป็นโอกาสให้เราได้ศึกษาได้เต็มที่เพราะฉะนั้นจะไม่อยากให้เสียเวลาไปเพราะเรื่องอื่นนะครับเรื่องจะไปเอาแต่ความสงบได่ความเงียบสบายโดยที่ไม่เกิดปัญญาก็ไม่อยากให้เสียเวลาเพราะจะอยู่ลำพังจะอยู่ให้สงบสบายจะอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่ถ้ามันไม่เกิดปัญญามันไม่คุ้มกันเพราะตัวปัญญาคือเป็นตัวที่เราจะต้องนําไปใช้นะครับตัวสงบไม่สงบมันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยของมันแต่ตัวปัญญาเนี่ยมันสามารถที่จะนํามาใช้ได้ตลอดเวลานะเราก็เอาผลที่มันเป็นตัวเป็นเขาเรียกว่าเป็นสาระแก่นสารของการปฏิบัติดังนั้นเองก็วันนี้ที่เราได้ทดสอบกัน ยืนการเดินการนั่งแน่นอนว่าการยืนก็จะหนักกว่าการเดินการเดินการยืนกะหนักกว่กากันระหว่างการยืนกับการนั่งเนอันไหนหนักกว่ากันครับอันไหนรู้สึกทนยากกว่ากันนั่งครับนั่งครับนั่งยืนนี่สบายกว่าใช่ไหมระหว่างยืนก็เดินอันไหนสบายกว่าเดินครับนี่เราก็ต้องรู้ว่าเดินสบายกว่าเพราะอะไร ได้เพ um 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 ื่อนเพื่อนใหวครับื่อนไหม่ได้เห็นไอ้ความเปลี่ยนแปลงมันสอดคล้องกับกฎข้งนิสังรรมใช่ไหมจะยืนมันสบายน้อยกว่าเพราะอะไรระหว่างยืนกับนั่งอันไหนรู้สึกสบายอันไหนรู้สึกไม่สบายระหว่างยืนกับนั่งยืนยืนสบายยืนสบายกว่าระหว่างยืนกับนั่งเนี่ยอันไหนสามารถ รักษาได้ทาได้ยาวกว่าทําได้นานกว่าแล้วว่าก็ยืนกับนั่งนั่งครับทำได้ทำได้ได้นานกว่าครับนั่นก็แสดงว่านั่งสบายกว่ายืนเมื่อกี้ท่านบอกว่ายืนสบายกว่านั่งเนี่ยเอออย่าสับสนนะใช่ไหมครับถามว่าระหว่างนั่งกับยืนเนี่ยอะไรสบายกว่าถ้าสิ่งไหนมันสบายกว่าจะต้องทําสิ่งนั้นได้นานใช่ไหมแต่ท่านบอกว่าเออนั่งสบายกว่าแต่ว่ายืน สบายกว่าไม่ได้พรายืนไม่ได้ไม่นานเสด็จมันไม่สบายอ่เพราะนั้นก็ต้องเหตุผลมันมันมันต้องลงตัวกันนะมันงันไปขัดแย้งกันเพราะอะไรเพราะยืนเนี่ยน้ําหนักมันลงที่เดียวคือเท้าใช่ไหมแต่พอเรานั่งเนี่ยน้ําหนักมันขยายฐานรับน้ําหนักมันกว้างกว่าพอฐานน้ำหนักมันกว้างกว่าไอ้น้ำหนักมันก็จะไม่ไปทับท่อเลือดลงของเราให้ตีบตันทันที การต้านมันก็จะมีน้อยเพราะเลือดลมยังไหลได้สบายอยู่เพราะอะไรฐานรับมันกว้างแต่ยืนเนี่ยฐานรับน้ำหนักมันแคบใช่ไหมคือแค่ฝ่าเท้าเพราะฉะนั้นน้ําหนักก็ไปลงสมมติน้ําหนักละห้าสิบกิโลมันก็ไปทับข้างละยี่สิบห้าโลแล้ที่ห้าโลมันไปทับท่อเนี่ยมันก็จะตีบตันมากกว่านั่งนั่งเนี่ยมันก็กระจายไปหลายจุดแต่แล้วแต่นั่งท่าไหนนะถ้านั่งท่านี้บางทีอาจจะมันไม่เบาเหมือนนั่งธรรมดาแล้วใช่ไหม พอฐานรับน้ำหนักมันแคบก่็คือแคบไปครับเพราะฉะนั้นต้องดูอาการหนักอาการเบามันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญน,นะครับมันจะต้องมีเหตุผลให้หนักให้เบาแต่ต้องสอบหาให้ได้ว่าเพราะอะไรมาจึงหนักเพราะอะไรมาจึงเบาแล้วก็ปรับตามความเหมาะสมของมันแล้วมันก็จะได้นั่นคือตัวเขาเราธรรมวิจยะธรรมวิจยะก่อให้เกิดโยนิสมาสิการคือตัวปัญญาใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามองข้ามสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด <c oughs> ก็ทําไปแค่หนักแค่เบาแค่สบายไม่สบายเป็นมันไม่ได้อะไรเป็นเรื่องเป็นราเนะ่ยแล้วปฏิบัติไปนานเท่าไหร่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนั่งมันมันมีง่วงง่วงด้วยครือานะอันนั้นเพราะเราเพลินนะเ <c oughs> พราะมันสบายเกินไปมันเพลิน <c oughs> แต่นั่งแบบนี้จะเพลินไหมนั่งอย่างงี้ง่วงไหมไม่ <c oughs> แต่ว่าเวลาง่วงไม่นั่งแบบนี้สักทีเลยใช่ไหม <c oughs> แต่ผมไม่อเวลาง่วงมาผมก็ลุกขึ้นนั่งแบบนี้ง่วงก็หายแล้วนี่ แต่ว่าเราก็นั่งแช่อยู่เหมือนเดิม่นแหละถ้าเดิมมันง่วงอยู่ด้วยนะั้นเพราะมันเพลินสบายทําให้เพลินไม่สบายทําให้เผลอเพลินทําให้ง่วงเพลินทําให้ขี้เกียจแต่ว่าถ้าเผลอเนี่ยทําให้คิดทําให้เบื่อถามว่าไอ้เบื่อเพราะอะไรจึงเบื่ออ๋อเพราะเราเผลอน,นะอันนี้ก็เป็นวิธีการที่สืบค้นหาเหตุผลต้นปลายเพราะไม่ไมีอะไรเกิดโดยบังเอิญต้องมีที่ไปที่มา ไอต,ตัวสอบถามสอบหาที่ไปที่มาเราแก้ไขตัวนั้นเป็นตัววิปัสนานะถ้าเรานั่งแช่นั่งเพลินอยู่นั่นเป็นตัวสมถะเพราะว่าเราไม่รู้จากที่ไปที่มานะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เราเอาบทเรียนนี้ไปก่อนนะครับพรุ่งนี้ก็ต้องเอาไปซ้อมทำดูแล้วก็ขอให้แต่ละท่านได้มีการบันทึกไว้ก็ดี แลครับว่าวันนี้เราทำอะไรแค่ไหนแล้วตอนเย็นนำมาถามแล้วก็นำไปบันทึกว่าตอบว่ายัางไงแล้วเอาไปแก้ไขถูกไหมอยากจะให้ศึกษาเป็นขบวนการขั้นตอนไม่ใช่เพลินวันวันวัน,วน,วนจำอะไรไม่ได้ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะปัจจุบันเนี่ยมันยุคข,ของการที่ว่ามีการแบ่งปันเพราะเราไม่ได้หวังเพียงเพราะเราสบายเท่านั้นเออถ้าเราสบายเราก็อยากแบ่งปันความสบายนี้ให้เป็นอะไรล่ะ เป็นผลให้ตอบสนองเพราะเราอยู่ด้วยปัจจัยสี่ของผู้อื่นเพราะเขาก็จะต้องได้รับผลบุญกุศลนี้ไม่ใช่ว่าเราได้รับปัจจัยสี่เขาจะเป็นบุญกุศลโดยอตัตมัตมันก็ไม่ใช่นะครับไม่สมเหตุสมผลเออที่เขาได้รับบุญกุศลจะเราเพราะหลังจากเราได้รับปัจจัยสี่จากเขาแล้วเราเอามาปฏิบัติ เกิดสติปัญญาแล้วเอาสิ่งที่ปสติปัญญาของเราเนี่ยไปบอกไปแนะนําเขาให้เขาได้ทําอย่างที่เราทํานั่นบุญกุศลเกิดที่สมเหตุสมผลนะครับพอเขาก็ได้บุญกุศลเพราะเขาได้มาถวายปัจจัยสี่ถวายความสะดวกสบายกแกเราแล้วได้รับธรรมะได้ศึกษาธรรมะได้ฟังธรรมะในสิ่งที่เป็นประโยชน์จากเราแล้วเขานําไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดความรู้สึกสบายอย่างเราเป็นนี่เขาก็ได้ได้บุญกุศลนะ อันนี้ก็เริ่มมีการแบ่งปันมีการทดแทนตามกฎของธรรมชาติดังนั้นเราก็หวังว่าแต่ละท่านจะมีความมุ่งมั่นนะครับในการศึกษาเรื่องนี้สําหรับผมนั้นก็ปราวณาไว้ว่าเจอที่ไหนถามที่นั่นสงสัยที่ไหนถามที่นั่นได้เลย,เลยผมมาเพื่อเพื่องานที่เราจะมาช่วยกันนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ครอ,องก็คือว่าถ้าไม่จําเป็นก็ไม่จะไปพูดคุยกันให้เสียเวลา เลือไปทําเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ที่ไม่ได้กําหนดรู้นะจะทําอะไรก็ขอให้ได้ากาหนดรู้ให้รู้สึกตัวชัดๆด้วยนะความรู้สึกตัวชัดก็จะบอกเราว่าสิ่งที่เราทํานี่ควรหรือไม่ควรนะเหมาะหรือไม่เหมาะมันจะบอกเราเองแต่ถ้าเราไม่ได้กําหนดรู้อย่างนี้ไปก่อนมันก็ทําไปเรื่อยเปื่อยบางทีสิ่งนั้นก็ทําให้เราเสียเวลาและทําให้คนอื่นเสียเวลาได้ด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรกฎกติกาอะไรที่เข้มงวดเนี่ยขอให้เราอยู่ในช่วงของการศึกษาทั้งสมถาวิปัสนาเพราะปัจจุบันนี้เรา,าในฐานะพระสงฆ์นักบวชเนี่ยก็ได้รับการเพ่งเล็งเพ่งเล็งว่าเราทำอะไรให้กับสังคมได้บ้างสังคมเริ่มรู้สึกว่าพระสงฆ์เนี่ย ไม่เป็นประโยชน์ละเขาจะโละทิ้งละบบนี่ผมน้องเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจาเป็นจะต้องแสดงเห็นว่าความบทเป็นพระในพุทธศาสนามันมีประโยชน์ต่อสังคมที่เป็นรูปธรรมอย่างไรได้บ้างเนี่ยเราก็ต้องศึกษาแหละครับรจะมั่วเหมือนเมื่อก่อนคงไม่ได้ละนะก็ะศึกษาเป็นขั้นเป็นตอนถ้านวะเมงนั้น,นึ่งศึกษาเรื่องนี้มาตั้งแต่พศอสมอัยรนยี่สิบไปด้นมานะครับถึงปัจจุบันเนี่ย40ปีคิดว่ามีความ ผ่านประสบการณ์ถูกผิดดีไม่ดีมาพอที่จะมาบอกท่านได้ว่าอะไรมันใช่ไม่ใช่นะก็ขออนุโม,มทานาสำหรับเย็นนี้นะเรากลับพระ